โยเดวัสซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Gear Club Stradale กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวเกมนี้เนี่ยแตกต่างไม่เหมือนใครจริงๆนะครับเพราะมันเปิดให้เล่นบนเจ้าตัว Apple Arcade อย่างเดียวนะฮะเช่าเดือนละเก้าสิบเก้านะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวแข่งรถภาพสวยจัดประหลัดบอกเลยนะครับสวยกว่า CarX Street อีกก็ว่าได้นะท่านผู้ชมนะบอกเลยนะเกมนี้ไม่ต้องรอนานนะครับสามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะจ๊ะมาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับวันนี้ก็เลือกมาก่อนนะครับว่าเราจะไปแข่งด่านไหนนะฮะนี่ด่านนี้โอเคแล้วเราก็เอาอ่า Porsche มานะท่านผู้ชมนะโคตรึง Porsche เก้าเก้าหนึ่งเอ้ยเก้าหนึ่งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะนี่ว่าสนามไหนเนี่ย สนามตึงด้วยนะรอบนี้ ไปออกตัวครับออกตัวตึงๆนี่เป็นไงล่ะลิงโอ้ภาพสวยนะคนดูนี่คือภาพจริงทุกอย่างเลยนะผมไม่ได้เล่นบนคอมนะท่านผู้ชมได้เล่นบนมือถือนะครับท่านผู้ชมนี่ผมต่อจอย controller นะมันก็เลยไม่มีปุ่มควบคุมให้นะเราก็คุมผ่านจอยเราได้เลยนะครับเห็นทัศนียภาพเต็มๆนะครับเป็นเกมมือถือเต็มๆนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะท่านผู้ชมเออออกขวาหน่อยเดี๋ยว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 โอ้โห โหตรึงโหตรึงมาว่ะ checkpoint ครับตอนนี้เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์นะผสมกับออนไลน์นะออนไลน์ก็จะเป็นไปเล่นในส่วนของอ่าคลับนะท่านผู้ชมนะเขาเรียกว่าคลับนะในเกมนี้ มา ไล่เลยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งเราโคตรตรึงสีดำ drift ตึงๆหน่อยดีนี่เป็นไงล่ะสะบัดท้ายโชว์หนึ่งที ไปไหนหนุ่มพี่กำลังตามอิงอยู่ อย่างนี้ออกจากพี่นี่ ซัดไปหนึ่งที ส่งอย่าง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ไล่เลยฮะท่านผู้ชมนะ ไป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  โอ้แสงอาทิตย์อยู่ข้างหน้าเลยนะท่านผู้ชม
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
อืม เออไอ้นี่แรงโอ้เล่นขี้โกงพูดไอ้หนุ่มมันขับมาชนเราเลยอะเมื่อกี้เนี่ยคนดู ตัวเมื่อกี้ เออ เออแรงอะแท้ เอาว่ะเอาว่ามีแต่คนคันแรงๆอะคนดูดูดิ อืมเกินปุยมุ้ยนี่นี่ไล่บี้เลยเกินปุยมุ้ย ไล่ฮะคนดูนะตอนนี้ ไปไปไป เออโอ้โห เอาตูดมาชนท้ายเลยว่ะโอ้โหรถสะบัดเลยน่าเกลียดโพดไอ้หนุ่ม ไปไปไป ลงไปผู้ใหญ่จะเดินคนใหญ่คนโตก็จะเดิน <laughs> เฮ้ยยังมีอีกบทยังหมดอีกแบบ ตอนนี้เรากำลังขับไล่อยู่นะท่านผู้ชมนะเราอยู่ที่เจ็ดอ่ะหุ้ยแม่งตึงจริงว่ะรอบเนี่ยแข่งสามรอบนะครับ ไล่ไม่ทันเลยขับสองร้อยเลยนะคนดูนะเนี่ย ทำ speed เลย โอ้รถมันแรงจัดไปเลยว่ะพวกนี้ รถมันแรงจริงนะคนดูไม่ได้ขี่โม่เด้อ ดูจากสภาพมัน โคตรแรง ตลุงยังแบดแซดยังโวยเธอไม่อิงกับผู้ชายแบดโวย เออนี่เป็นไงล่ะดิฟโชว์ไล่ครับนี่โอ้ยสเต็ปเกียร์นะนี่ไอ้หนุ่ม ไล่ดิไล่ดิ อยู่ไหนอยู่ไหน เราพยายามไล่อยู่นะครับคนดูนะตอนนี้ ยังไล่มันยากมากอะคนดู เออ เฮ้ยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย โหตรึงโหตรึงนี่ดิฟครับ จะตามมันทันไหมนี่ ได้อยู่ได้อยู่ finish ครับโอ้โหแม่งได้ที่ห้าว่ะคนดู โอ้โหมันขับกันเก่งจริงอะรอบนี้นะต้องยอมรับมันเลยนะครับคนดูนะ ต้องให้ต้องให้ต้องให้เขานะท่านผู้ชมนะ มาเดี๋ยวเราจะทำการแบบว่าด่านใหม่เลยละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮ้ยเสียดายว่ะเฮ้ยเมื่อกี้นี่มาด่านใหม่เลย ด่านต่อไปฮะ ด่านไหนนี่นะนี่ Reach ละกันนะครับไป Research Station นะครับ เฮ้ยรอบนี้แข่งคนเดียวฮะโอเคอยู่ไม่มีใครมาเบียดทำเวลานะ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งโอ้ดูภาพคนดูดูภาพ นี่ภาพจากเกมมือถือในปัจจุบันนะ โอ้มัน มันแม่งแตกต่างจากเมื่อก่อนไปแล้วคนดูมันยุคใหม่แล้วนะ โอ้ภาพสวยจริงเฮ้ยเราเห็นเงาใครวะ เงาคนที่มันขับตามเราหรือเปล่า เฮ้ยเราต้องแข่งกับไอ้เงานี่คนดูและมุมมองซ้ายมือนะครับมันจะบอกนะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม เออเออดิบดิบดิบ โคตรึงโคตรึงมาดีมาดีหนุ่มไอ้หนุ่มสอนราม สามห้าแล้วว่ะไล่กันนัวๆเลยตอนนี้นะคนดูดิบหน่อยอร่อยชัวร์ซ้ายหน่อย อืม เฮ้ยเปิดกระบะท้ายแล้วเรา เปิดปีกครับให้มันลู่ลมครับ การหนึ่งหนึ่งเราโคตรตรึงตอนนี้ เราต้องแข่งให้ชนะไอ้ตัว objective ตัวนั้นแน่นอนเลยนะคนดูนะทำเวลาให้มันให้ให้ได้มากกว่ามันน่ะดูดิ เห็นไหมมันจะเวลามันเข้าโค้งมันจะชะลอเพราะฉะนั้นเราต้องแซงตอนเข้าโค้งนี่ ปึ๊บ ทิ่ม โอ้โหแม่งไล่ยากอยู่ มันไวนะรถมันไวกว่า บีหน่อยบีตูดบีตูด ตามแทบไม่ทันนะคนดูตอนนี้ ขวาหน่อยขวาหน่อยนี่ นี่ตึงๆซ้ายจะกินมันได้แล้วโอ้แม่งเอ้ยกดเบรกลึกเกินคนดู เฮ้ย finish ด้านหน้าแม่งเอ้ยมันเข้าแม่งเข้าไปก่อนอีกแล้วอะไรวะแพ้รัวๆเลยตอนนี้โอ้ ห่างกับมัน หนึ่งจุดสอง วินะครับท่านผู้ชมนะ แย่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 มาใหม่ดิ รอบนี้มันบอกว่า finish top สามนะโอเค เราต้องติดหนึ่งในสามให้ได้นะครับท่านผู้ชมนะในในในรอบนี้นะเชดโอ้ภาพสวยว่ะ ป่ากินวูดด้วย ไล่เลยครับตอนนี้ ติดหนึ่งในสามไม่ได้โอ้โหแม่งมันชนเราอ่ะ เก้าหนึ่งหนึ่งครับไปโอ้มีน้ำพุด้วยว่ะ สุดจริงที่ไหนวะเนี่ยประเทศอะไรวะเนี่ย แต่ map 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 ในเกมนี้ส่วนใหญ่อ้างอิงมาจาก ของจริงหมดเลยนะคนดูนะ ไปไปไป โอ้โหภาพสุดจัดผมจะติดหนึ่งในสามได้ไหมนี่คนดูดูดิทิ้งท้ายเขาเลยเนี่ยแสดงว่ารถเรามันไม่แรงนะเนี่ยไม่ใช่ไม่แรงนะแล้วแต่งมาไม่จัดเต็มนะท่านผู้ชมนะ ดูดิมันเกาะกันเป็นกลุ่มเลยสองร้อยห้าสิบเลยเนี่ยคนดูเราทำ speed เนี่ย ยังตามพวกมันไม่ทัน
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
เลยมันขับกันเท่าไหร่สามร้อยไหมเนี่ย ไม่ค่อยผมจะไม่ค่อยแตะเบรกนะคนดูนะ รอให้แบบว่ามันถึงจังหวะที่แบบโค้งลึกๆเนี่ยแดงๆเนี่ยค่อยแตะ slow นี่เห็นไหมโอ้ finish เอาอีกแล้วมึง โอ้ยตามมันไม่ทันเนี่ยรถมันแรงมากเลยอ่ะแม่ง สองรอบแล้วนี่ มารอบนี้แหละ <laughs> เซตพี่เซตพี่หนุ่มรอบนี้เราเอาจริงแล้วนะคนดูนะ เราไม่ปล่อยไก่แล้วนะคนดู ไป ส่งยางแบกแซกยางบอยเธอไม่อิงกับผู้ชายแบกบอย เอาดิโอ้โอ้ เอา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  เอาไปต่อทว่าหนุ่ม อุ้ยภาพสวยนะด่านนี้บอกเลยด่านทะเลทรายที่ไหนวะเนี่ยดินแดงด้วยนะ นี่ให้ดูนะครับให้ดูให้ดูด้านหน้าโคตรึงโคตรึง เป็นไงโอ้ย ครับชนซ้ายชนขวาสาดเซ มานะท่านผู้ชมนะหืมตอนนี้เราไล่ซัดตามมันไปอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ออกขวาออกขวาเออเออดิฟหน่อยดิฟหน่อย โอ้ภาพสวยจริง ซ้ายเลยฮะ ถ้าเทียบกับไอตัวเกมอะไรนะ Racing Master ผมว่าภาพแบบอยู่ในโทนใกล้ๆกันนะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นภาพแบบว่าแนว Cinematic หน่อยนะ checkpoint เรา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปโอ้โหช้าหน่อยโอ้กังหันลมเต็มเลย แสดงว่าแถวนี้ลมแรงนะครับ ผลิตไฟฟ้าจากกังหันลมเต็มกันเลย ไปไป โคตร เงี้ยว ซ้ายหน่อยอร่อยชัวร์นี่ drift ครับ ตัวนี้แบบขับตามรัวๆเลยนะคนดูนะ พยายามไล่นะครับไล่โอ้ผมว่าไม่น่าไล่ทันไล่ตัวที่หนึ่งที่ที่หนึ่งมันฉีกเราไปมากเลย เช็ค checkpoint จุดต่อไปนี่ขวาครับขวาลึกขวาลึก สวยสวยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังทรงดีอยู่ ดีอยู่แปลว่าดี <laughs> ไปครับลงอุ้ยทางลงนะ ขับเร็วๆหน่อย เออมันเร็วเกินไปแล้ว แม่งลงลงมอสองร้อยสองร้อยสิบ ดิฟครับคนดู ไปโอ้ทางลงมอว่ะเหยียบสองร้อยทางลงมอคนดู ลงเนินลงเนินลงมอ <laughs> หลายคนงงลงมอมันเป็นภาษาโคราชนะคนดูนะลงมอ ซ้ายหน่อยอ่ะ checkpoint ฮะจุดนี้ สวยพี่สวย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ ตรงยัง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ไล่ครับคนดู พี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้ <laughs> ใครไปฟังยังคนดูพี่กระเทยนะซับซับ เลี้ยวครับเลี้ยวอือหือ แต่ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งแรงนะถ้าเป็นของจริงๆเนี่ยโอ้โหแรงจริงคนดูเป็นซุปเปอร์คาร์ที่แบบโอ้แม่งหรูจัดอะ แต่ในเกมนี้นี่มันจูนได้นะมันจูนเครื่องได้นะครับ จูนให้แรงกว่าเดิมนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เงินนะครับใช้เงินในการแบบว่าเติมด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็ในส่วนของอะไรนะเอ่อเล่นเก็บนะอันนี้เราเก็บตามจุด checkpoint ไปก่อนครับ นี่เก็บเงินจากเขาได้จุด checkpoint ขวาครับโอ้โห drift เลย ขวาหน่อยไหมขวาหน่อยอร่อยชัวร์นี่ซ้ายฟืบ ฟืบตึงๆ โคตรตรึงโคตรตรึงไล่เลยฮะตอนนี้นะ เฮ้ยใกล้เส้นชัยแล้ว checkpoint สุดท้ายแล้วหาเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้โอ้ด่านนี้ยาวมากเลยคนดูโอ้โอ้เข้าข้างทาง ด่านนี้โคตรยาวอ่ะ drift ไม่อยู่อ่ะ มันมาแรงเกินนะคนดูนะมันต้องกดเบรกหน่อย จะเอาทุกเสาไม่ได้นะ finish ครับ ใกล้ละอีกนิดนึง โคตรึงนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Gear Club Stradale นะเป็นของ Apple Arcade นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับส่วนใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พี ยู บี จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch สอง Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานหมดไลน์ Official ถึง สามแสน คนนะท่านผู้ชมนะไปเติมกันได้นะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Roblox นะมี Roblox Gift Card ให้ได้เติมด้วยนะครับได้รับไอเทมเสริมพิเศษนะในส่วนของ Valorant ก็มีนะครับท่านผู้ชมนะ Valorant เนี่ยเติมถูกกว่าปกติประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไปเติมกันได้นะครับที่เว็บ Richman Shop นะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึงโคตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว